นี่ค่ะทุกคนตอนตอนนี้เราเข้ามาใน สถานีรถไฟแล้วนะคะ ซึ่งเราจะต้องเดินไปที่ gate ที่ห้านะคะ ก็ที่นี่คล้ายๆกับ เอ่อ gate ในสถานี เอ่อสนามในสนามบินเลยนะทุกคนก็เตรียมพาสปอร์ตมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็จะหาตัวตั๋วของเราเอง ของเราจองมาผ่าน trip dot com นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ อี อู ค่ะทุกคน
วิธีการเช็คอินของคนต่างชาตินะคะ ให้หาโต๊ะที่มีเจ้าหน้าที่นะคะ ตู้ที่เป็นสีส้มๆแบบที่คนจีนต่อแถวกัน เราไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นการใช้บัตรประชาชนค่ะ ของเรามาที่ตู้แบบนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ค่ะ แล้วก็ยื่นแค่พาสปอร์ต
ตอนนี้เรามารอหน้า gate แล้วนะคะ อันนั้นคือทางเข้าของเรา ของเราเป็น ห้า บี เนาะ อันนี้ก็คือ รอต่อแถวเข้าไปเช็คอินนะคะ จี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะคะ ไปอีอู เมื่อกี้ก็คือใช้พาสปอร์ตแตะข้างหน้านะคะ เหมือนตอนเข้า gate สนามบินคล้ายๆกับการเอ่อ ตอนตรวจตมเข้าเมืองนะคะทุกคนก็เอาพาสปอร์ตอะทุกคนแปะเข้าไปนะคะ ตอนนี้ถาม พนักงานนะคะ ก็ให้เดินตรงมาเรื่อยๆมาที่ตู้สองนะทุกคน คือแบบว่า ประสบการณ์ครั้งแรกก็มึนตะลึงตื่นแล้วนะคะ นั่งรถไฟหัวจรวดของจีนครั้งแรกนะทุกคน อันนี้ตู้ที่สามเราต้องไปตู้ที่สองนะคะ ตู้ที่สอง เป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็ อันนี้จะมีที่นั่งบอกอยู่ในตรงนี้ เป็นที่นั่งของเรา ของเราดูแล้วนะทุกคนว่าที่นั่งคือ ตู้สองที่นั่งสิบเอ็ดนะคะ
何雨辰先让吃早饭，知道吧？
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงที่อี้อูแล้วนะคะ ก็ อันนี้คือรถไฟที่เรานั่งมานะ นี่คือรถไฟ เกาเถียนะคะ รถไฟความเร็วสูง ก็ขับนิ่มมาก แล้วก็สะดวกสบายนะ ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย คิดซะว่านั่งเครื่องบินนะทุกคน ตรงนู้นก็มีการก่อสร้างกันเกิดขึ้น ตรงนี้เป็นภูเขาหมดเลย แอบตื่นเต้นนิดนึงได้ออกมานอกเมืองเหมือนแบบ มาเจอธรรมชาติต่างๆ หรือเปล่า ธรรมชาติเราสร้างได้ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปที่ตลาด เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถบัสนะทุกคน มีตมนะคะทุกคน ก็ตรงข้างหลังที่เราเห็นนะ ก็จะเป็นที่เขาใช้ติดสแกนพวก ถ้าคนจีนก็ใช้บัตรประชาชน แล้วก็ติดออกมาได้เลยนะ แต่ว่าต่างชาตินะคะ ต้องมีพาสปอร์ตเนาะ แล้วก็ต้องเข้าไปในตมก่อน แล้วให้เขากรอกข้อมูลนะคะ คือเขาจะถามแค่ อ่า ตั๋ว ขอดูตั๋วนะคะ ถ้าใครเป็น e-ticket ก็ยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วก็แจ้งเบอร์โทรนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเรานะคะ ขอดูแค่นั้น แล้วก็มาสแกน แล้วก็ผ่านเลย นะ อันนี้เราจะไปที่อี้อูกัวจีช่างเมาเฉิงนะคะ ก็ ต้องขึ้นรถเมล์ไปนะ เดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ถึง เขาก็มีป้ายบอกเหมือนสนามบินเลยทุกคน สะดวกมาก อยากให้ที่ไทยมีแบบนี้บ้าง เราไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกสถานีรถไฟนะคะ ก็ รถ จะอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนจะเห็นเลข อันนี้คือสายรถนะ แต่ตอนนี้เรากำลังหา <coughs> แปดศูนย์หก อยู่นะคะ เราต้องขึ้น แปดศูนย์หก เข้าไป ราคาประมาณ สองหยวน ก็ใช้ Alipay เหมือนเดิม ที่คุณลุงบอกว่า เอ่อ นั่งสาย แปดศูนย์หนึ่ง ไปจะดีกว่านะคะ ก็ถ้านั่ง แปดศูนย์หก เมื่อกี้ที่เรานั่ง มันจะต้องต่อรถนะ เราเพิ่งได้ความรู้ใหม่มาตรงที่ถ้าเราจะใช้ขนส่งสาธารณะในต่างเมืองนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนการ์ด เอ่อ ให้เป็นของเมืองนั้นด้วย คือเรานั่งของเซี่ยงไฮ้มานะคะ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะสแกนของต่างเมืองได้ เพราะฉะนั้นต้องกดสมัครบัตร ในมือถือให้เรียบร้อยนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาลงที่สถานี เดี๋ยวแปะชื่อสถานีไว้ให้นะ แล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะ น่าจะเป็นตึกนั้น โอเค ข้ามถนนก่อน
ให้เราข้ามฝั่งมานะคะ นี้จะเป็นตึกสามเนาะ มองเห็นด้านในเขาก็จะบอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้ก็จะกว้างใหญ่นิดนึง ถ้าใครเจอจักรยานเนี่ยก็แนะนำให้กดเช่าแล้วก็เข้ามาดีกว่านะ เพราะว่ามันไกล ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแว่นตานะ ชั้นที่หนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นมาดู ก็ไม่ค่อยมีอะไร ร้านค้าก็ปิดเยอะ ความรู้สึกคือ ไม่ได้ตื่นเต้นว้าวขณะที่เขาพามาดูกัน แล้วก็ คือต้องซื้อเยอะมากทุกคน อันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่ามันต้องซื้อเยอะจริงๆ อันนี้เขาก็มีวัดสายตาอะไรกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็คนที่นี่ค่อนข้างเยอะก็จะอุ้มลูกเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาเด็กเยอะมาก มากถึงมากที่สุด เดินมานี่คือโดนเด็กจับมือไปแบบ หลายแล้ว แต่ก็เอาไม่เป็นไร เรานางงามสันติภาพรักเด็ก สิ่งที่กลัวที่สุดทุกคนคืออะไรรู้ไหม คือบันไดเลื่อนอันนี้ มันไม่ติดใช่ไหม แล้วเราก็ต้องใช้บันไดเลื่อนนี้ในการเดินขึ้นไปในแต่ละชั้นนะคะ ส่วนชั้นสี่ชั้นห้าที่มันมีถึงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย คือแทบจะไม่มีคนอยู่ล้างเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่สกปรกมาก แนะนำให้เข้าที่โรงแรมมาก่อนนะ หรือว่าในห้างเนี่ยเจอห้างก็พยายามเข้าส่วนอันนี้เราก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ก็เดินอย่างเดียว มาถึงแล้วก็เดินสับดูสินค้าอย่างเดียว ดูข้างบนมันค่อนข้างมืดนะคะ เคยขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเนี่ยไม่มีอะไรต้องรีบวิ่งลงมา เพราะมันน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ขอย้ำอีกครั้งนะ เนี่ยก็ต้องเดินขึ้นไปแบบนี้นะคะ บันไดเนี่ยก็ค่อนข้างหายากที่เป็นบันไดปกติ อ่า คลิปนี้จะขอตัดแบบเรียวๆนะคะ จะไม่ตัดต่ออะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าให้เป็นความรู้สำหรับคนที่อยากจะมาดูสินค้าเนาะซึ่งเราก็พาเดินขึ้นมาแบบนี้ ชั้นนี้นะคะ ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็น อ่า สินค้าประเภทกีฬา แล้วก็พวกถ้วยรางวัลต่างๆ ตึกสามก็จะประมาณนี้นะ พวกอุปกรณ์กีฬาฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมากนะคะ อ่า ลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยมีมากมาย ลูกโป่งอะ เดินเข้าไปได้เลย ของเยอะมากจริงๆค่ะ แต่ว่าอันพวกนี้ของจะถูกนะคะ แต่ต้องซื้อจำนวนเยอะๆ อันเนี้ยก็สามารถไปเปิดร้านแบบ อย่างอันเนี้ยเป็นเซตปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ สั่งทำเสื้อกีฬาได้ อันนี้เยอะแยะ ชั้นนี้ก็ค่อนข้างจะคลึกครื้นนะคะ แต่ก็ลูกค้าน้อยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ค้าเดินกวักไขว่กันไปมาเนาะ ก็ต้องเข้าใจว่านี้เป็นช่วงหลังโควิดนะคะ ก็คนอาจจะมาน้อยนิดนึง วีซ่าท่องเที่ยวที่ไทยก็เพิ่งเปิดนะคะ ก็ขออนุญาตพากย์เสียงทับสำหรับคลิป อี อู นะคะ เพราะว่าข้างนอกเสียงดังมาก แล้วก็เสียงคนเนี่ยจอแจกลัวจะรบกวนนะคะ แล้วก็พวกนี้สินค้าพวกเดินป่าก็มีเนาะ อ่าแต่ว่ารอบนี้ก็ยังไม่ใช่สินค้าที่เราต้องการนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนตึกสำหรับใครที่ชอบสินค้าประเภทนี้ก็สามารถมาตึกสามได้นะคะ บรรยากาศก็ถือว่าดีกว่าสำเพ็งบ้านเรานะคะ แล้วก็ห้องน้ำให้คะแนนพอๆกับที่สำเพ็งเนาะ ก็สกปรกเหมือนกัน แต่ว่าที่ไทยก็ยังพอมีแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ค่อยมีนะคะ ก็ต้องทำใจนิดนึง แต่ปกติเราก็ไม่เข้าห้องน้ำที่สำเพ็ง ที่นี่ก็เช่นกันก็ไม่เข้า เพราะว่าค่อนข้างสกปรก อันนี้ให้ดูถ้วยรางวัลนะคะ นี่จะเป็นชั้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ มีสายซิปกระดุมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีม้วนด้ายขายเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ก็ใครทำกิจการที่เกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้าก็สามารถมาดูได้นะคะ มีเครื่องประดับแปะเสื้อเข้าไปอย่างนี้ หรือว่าหัวเข็มขัดนะคะ ฟองน้ำต่างๆก็เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีคริสตัลนะคะ ตรงนี้ใครชอบก็สามารถเดินขึ้นมาดูได้เนาะ แต่ก็มีร้านปิดเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเรื่องเวลานะ แต่ตอนมาเดินเนี่ยก็ไม่ได้เย็นนะคะ ประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวเรามาเดินให้ครบชั้นนะคะ ก็ขอสปีดคลิปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์เหมือนเดิมตัดเย็บที่พูดมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตามบันไดนะคะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นมานะคะ ก็จะเจอกับฝั่งที่เป็นโซนฟิตเนสเลย เป็นอุปกรณ์การออกกำลังกายนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ดูเนาะ แล้วก็ร้านปิดเยอะด้วย
ตอนนี้ก็เดินแทบครบทุกชั้นแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ของที่ถูกใจเนาะ ที่ต้องการอุปกรณ์ฟิตเนส อุปกรณ์กีฬา เครื่องเขียนนะ แล้วก็จะเป็นพวกถ้วยรางวัลอะไรเงี้ยต่างๆ ใครอยากขายสินค้าประเภทนี้นะคะ ก็มาดูสินค้าที่นี่ได้ แต่คือเท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประมาณชั้นสี่ มันจะเป็นพวกกระดุมซิปแยกอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เน้นขายอุปกรณ์ ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็สามารถมาดูได้เครื่องจักรอะไรเงี้ยก็พอมีอยู่ แต่ที่เยอะจะเป็นพวกกระดุมแล้วก็เพชรติดนะคะ เราจะไปที่ห้างอื่นก่อนเนาะ เพราะว่ามันไม่มีของที่เราต้องการ แล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนที่ขายสินค้าประเภทแว่นตา ใครเปิดร้านแว่นตาหรือว่าอยากขายส่งอะไรเงี้ยก็สามารถมาดูได้อันนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เพ้นท์อะไรเงี้ย 那个也有书吧ก็มีของเล่นนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูโซนแว่นตาให้เผื่อมีใครสนใจอืม จริงอันนี้ ก็คือที่นี่เหมือนร้านตัดแว่นตานะคะ เราจะไปดูตึกเครื่องสำอางเผื่อว่ามันจะมีเครื่องประดับนะคะ ก็ ต้องใช้เวลาในการเดิน เพราะว่าแต่ละตึกห่างกันประมาณ หนึ่งกิโลนะ วันนี้อยากได้จักรยาน อยากได้จักรยานมาก พูดตรงๆ แต่หาจักรยานรีเพย์ไม่เจอเลยตอนเนี้ย ก็มีพรม อันนี้อยู่ที่พวกของใช้ในบ้าน มีเสื่อด้วย นี่ ไม้ถูพื้น อันนี้น่าจะพวกร้าน ของใช้ มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องบด เครื่องสับพริก มีราว ราวตากผ้า
ตรงนี้คือทางเชื่อมไปตึกสองนะคะ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าเด็กของใช้ในบ้านเนาะ แล้วก็พรมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆมากมายนะคะ อยู่ตรงนี้หมดเลย อันนี้จะเป็นพรมเช็ดเท้านะคะ ก็เยอะมาก ทางนี้มันจะเชื่อมถึงกันได้นะคะ แต่ละตึก แต่ว่าทางที่ดีถ้าเรากลัวหลงก็ออกไปนอกตึกแบบเรานะคะ แล้วก็เดินไปทีละตึกอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน จะได้ไม่งงเส้นทางนะคะ เวลาออกมาก็จะได้มองเห็นว่าเราจะขึ้นรถตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าข้อดีของการเดินข้างนอกอย่างหนึ่งก็คือสามารถปั่นจักรยานได้ อันนี้ก็มีพวกกระดานอะไรอย่างงี้เยอะแยะมากมายนะคะ งานไม้ก็มี เดี๋ยวเราจะพาไปดูตึกสองนะคะข้างๆกัน
ที่เป็นอีก โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นป้าย จะมีเยอะแยะเลยค่ะ พวกของเล่นเด็กด้วยนะ ตึกนี้ อันนี้ตึกสอง มีเสื้อกัน ยู วี ที่กำลังฮิตอยู่นะ ราคาถูกมาก ส่งประมาณ หกหมื่น ตัว เข้าไปคุยมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้ากันเปื้อนอะไรเงี้ยเยอะนะ แล้วก็เสื้อมีพร้อมหมวก ปลอกแขน กันดำอะไรเงี้ยเยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแซมด้วยร้านผ้าม่านนะคะ แล้วก็จะเป็นไอ้โม่งที่ไว้คลุมหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นพวกหมวกที่แนบหน้าไปเลย แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่ คล้ายๆเอี้ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถัดไปอีกหน่อยก็จะมีพวกหมวกกันหนาวนะคะ แต่ก็ยังน้อยอยู่อาจจะยังไม่ถึงหน้าหนาว เขาก็เลยยังไม่ลงขายกันเต็มที่นะคะ ก็มีพวกหมวกตุ๊กตาอะไรเงี้ยน่ารักค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าม่านที่ใช้ในห้องน้ำ แล้วก็ผ้าม่านที่ใช้ในตัวบ้านนะคะ
ไม่มีใครเลย คนหล่อก็ไม่มี
ค่ะ เดินไปสักพักหนึ่งนะคะ ขึ้นมาอีกชั้นก็จะเจอส่วนที่เป็นรองเท้านะคะ ตรงนี้ราคาสูง พูดเลยว่าราคาสูงกว่ากวางโจวนะ พวกรองเท้าแฟชั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครเป็นแม่ค้ารองเท้า ข้ามเมืองนี้ไปได้เลยนะคะ ถือว่าราคาไม่ถูกค่ะ เทียบของบางอย่างเนี่ยราคาห่างกันเยอะมาก แล้วก็ต้องสั่งปริมาณมากด้วย แต่ถ้าเป็นรองเท้าหนังหรือรองเท้าผู้ใหญ่เชียร์ค่ะ ราคาถูกจริง แต่ถ้ารองเท้าผ้าใบ รองเท้าแฟชั่น ไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง ราคาแบบว่าเทียบกันแล้วคือห่างกันเป็นสิบหยวนเลย สมมติว่าที่กวางโจวขาย ยี่สิบสี่ หยวน ที่นี่ขาย สามสิบสี่ หยวนก็มี สามสิบห้า หยวนก็มี มีสินค้าบางตัวที่เราเห็นว่าเหมือนกันเด๊ะเลย แต่เราถามที่นี่ราคาสูงกว่านะคะ รองเท้าแตะอะไรเงี้ย ตลาดรองเท้าที่นี่ขายปลีกด้วยนะคะ แล้วก็ราคาปลีกกับราคาส่งเนี่ยไม่ห่างกันมากเลย อย่างรองเท้าพวกนี้จับไปขายต่อไม่ลงเลยประมาณร้อยกว่าหยวน เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่แหล่งที่เหมาะกับการซื้อรองเท้าไปขายนะคะ แล้วก็ร้านรองเท้าเนี่ยมีน้อย มีแค่เวิร์กนี้เวิร์กเดียวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะพาไปเที่ยวตลาดกลางคืนตอนเย็นๆของอี้อูนะคะ แล้วก็จะมีการเดินตลาดวันที่สองด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อน แล้วไปต่อ อี พี หน้ากันได้เลยค่ะ